โอ้หลวงพระบางนั้นยังมีมนต์ดลใจ เวียงจันทน์บลีคำใสยังพาใจนี่ให้ไหลลง บ่อแก้วเสียงควางสารวันนั้นยังมั่นคง โอดงใสทุ่งให้งามลง แม่น้ำคงยังคงไหลไหล คำมวนสำเหนืองามเหลือไสยบุรีสวรรค์นางเขตนั้นมีของดีๆพาให้ชื่นใจ แขวงอัตตปือ หัวพันเสกองนั้นไงจำปาสักปากเสแดนใต้จังงามลายเป็นตาดาเบอ แดนภูมิสาลีหลวงน้ำท่า
Around with Arine.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้มีนัดกับเพื่อนสาวทานส้มตำแบบยั่วๆนะคะ ซิดนีย์คนอัวมากเลยค่ะเงียบๆจะกินข้าวกันค่ะถึงแล้วนะคะร้านนัวลาวนัวอย่าง กับโมนิต้าค่ะ
เจอกันตรงส้มตำเท่านั้นนะคะ
ตำอะไรคะเนี่ย
ตำป่าปูปลาร้าเท่านั้นค่ะ
โอ้ยแล้วนี่แกงอะไรเนี่ย
แกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ใส่ปลาร้าไหมคะ
ใส่ตัวดอก
โอ้ยไม่ใส่ไม่ได้กันไปค่ะ ปลาเผาร้านพี่อ้อม กับตำบักคลุง จ้าหนูจ๋า บาสโมนิก้าสั่งแน่นมากเลยนะคะเธอกินกี่คนคะโมนิก้า
กินสองคน
บาส นี่แหละชะนีขี้เมากินกินกินกับข้าว
หิวไง
หิวหรือแก้ซะแก้เมาจ๊ะ
แก้เมาค่ะ
เออหาว่าอย่างนั้นไหม มากเลยค่ะเป็นไงคะอาหารวันนี้พี่ออสจัดให้
ร้านนัวลาวไทยนะคะ เจ็ดหกแปด George Street Haymarket Sydney คิดถึงข้าวแกงแล้วก็อาหารอีสานส้มตำปลาเผาเนาะเจ้าแรกในซิดนีย์นะคะ
นี่ดูนี่
ต้องแวะมานะคะ
ที่สุดค่ะ
ตำเอ้ยอันนี้ตำป่าเนาะตำป่า อันนี้เมี่ยงปลา
เซตเมี่ยงปลา
เจ้าแรก เจ้าแรกในซิดนีย์ค่ะพี่อ้อมพี่อ้อม confirm
confirm จริงๆค่ะ
เจ้าแรกในซิดนีย์เมี่ยงปลาเผา
แซ่บสะเดิดมากเลยค่ะ
ใช่ต้องแวะมาค่ะที่ร้านนัวลาวไทย เจ็ดหกแปด George Street Haymarket ซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะพี่อ้อมฝากร้านด้วยค่ะ
ค่ะ
ข้าวแกงแสนอร่อย อาหารอีสานแซ่บๆแวะมาค่ะ
หนูเต็มเลยหนูเห็นไหม คือ คือบ้านเองไหมไม่ หนู
แต่แล้ว
คือบ้านเองนะสู่เออเอากับข้าวไปเก็บที่บ้านนะคะอิ่มแล้วแล้วจะไปไหนกันนะคะโมนิก้า
ไปช้อปปิ้งค่ะ
โมนิก้าจะไปช้อปปิ้งนะคะเพราะโมนิก้ามีเงินเยอะมากเป็นคนรวยเป็นลูกเศรษฐีเป็นลูกคุณนาย เราจะไปช้อปปิ้งกันค่ะไปค่ะ
The next stop is Q V V, followed by Wynyard, Ridge Street, then Circular Quay.
ตอนนี้ถึง คิว วี บี แล้วนะคะเพื่อนขา คิว วี บี มาย่อมาจากอะไรคะ
ไม่รู้อ่ะ
Queen
Queen of Victoria Building
Victoria เออ นั่นไง
นั่นไงอ่านอยู่เนี่ย
<laughs> เนาะช้อปปิ้งช็อปอย่างนะแล้วไปดูกันว่าเราจะช็อปอะไรค่ะทุกคนค่ะ ภายในก็จะกว้างขวางนะคะ กว้างขวางมีสินค้าแบรนด์นงแบรนด์เนมมากมาย อ๋อ เยอะๆเลยจ้าลุยค่ะโปโลจ้า เราจะไปซื้อโปโลโปอย่างกันนะจ๊ะ ไป แพงปะเนาะสวยไหม
สวยค่ะ
ไม่ซื้อ โอ้ตาแตกมากสวยมากเลย ลานตามากเลยค่ะวันนี้ แต่คนก็เงียบอยู่วันอาทิตย์คนไม่ค่อยออกจากบ้านเท่าไหร่ อุ้ยลาตีลาอย่างเนาะยิงไป